สวัสดีครับผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ตรงนี้อยู่ที่ น้ำตก Datanla นะครับดาตังลาที่นอกเมืองดาลัดนะครับจังหวัดหลามดงประเทศเวียดนามครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเมืองภูเขา อากาศหนาวนะครับโรแมนติกขึ้นชื่อของประเทศเวียดนามครับผม ที่นี่นอกจากมีน้ำตกแล้วนะครับเขายังมีเครื่องเล่นสนุกๆนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับ รถเล็กๆอันนี้เป็นกระเช้าข้ามน้ำตกนะครับ แต่ว่ารถที่จะไปนั่งนะครับเป็นรถเล็กๆนะครับคล้ายๆรถโกคาร์ทนะครับแต่ว่าเลื่อนไปตามรางมีเบรกมือที่เราจะควบคุมความเร็วให้ไหลช้าหรือว่า ไหลเร็วนะครับได้ นะครับแล้วรถจะวิ่งตามกันไปตั๋วไปกลับเนี่ยก็ 40,000 ดงนะครับ 45,000 ดงนะครับก็10,000ก็15 บาทก็คำนวณเอาครับก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ซื้อตั๋วไปแล้วก็ไปเข้าคิวอย่างนี้นะครับนะฮะ ตรงนี้ก็เขาเอารถที่ขึ้นมานะครับจะขึ้นมาจากรางอีกด้านหนึ่งเนี่ยครับเป็นตัวรถพลาสติกอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงรางนะครับมีเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งตรงนั้นนะครับเนี่ยครับไหลมานะฮะ เนี่ยเป็นรางตรงนี้เป็นสถานีนะครับแล้วเขาก็จะเอามาใส่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วเนี่ยก็จะคันหนึ่งก็จะวิ่งไปตามรางวิ่งไปอิสระเราต้องควบคุมเองนะครับ เขาไม่ควบคุมให้เรานะ นี่ทุกคนก็ลงไปครับมีที่นั่งพร้อมเข็มขัดนิรภัยนะฮะ ก็นั่งได้พอดีนะครับ แล้วก็สนุกตื่นเต้นเร้าใจกว่าที่คิดนะครับเขาบอก ครับตอนนี้ผมก็อยู่บนรถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลัง ถลายตัวลงไปตามเนินนะฮะ สู่ที่ราบต่ำนะครับเป็นน้ำตกตรงมือด้านซ้ายนี่ก็คือตัวควบคุมนะครับ เป็นเบรกมือนะฮะสามารถหยุดนะครับ แล้วก็ ปล่อยให้ไหลไปได้ ตอนนี้ก็ลงไปตามรางครับ สนุกดีนะครับ แต่ถ้าใคร กลัว อะไรครับ กลัวเสียวหน่อย ก็อาจจะตื่นเต้นเกินไปนะครับ แต่ว่า ลองเล่นดูครับสนุกดีฮะ มันจะไหลไปนะครับ แล้วก็ตรงช่วงโค้งเนี่ยมันจะมีเอียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันเกาะนะครับ แล้วก็เพิ่มความตื่นเต้นนะฮะ ดีครับ ก็ปล่อยมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ก็อาจจะเผื่อไว้ด้วยว่าถ้าเกิดใคร เล่นไม่ไหวแล้วมั้งครับหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะโผล่ขึ้นแล้วก็จะมีตาข่าย กั้นไว้สองข้างนะครับ ตรงที่ตรงโค้งๆเลยครับ เพื่อป้องกัน หากเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ไปกันต่อครับ ลงไปด้านล่าง
ถึง โอ้ครับ โอเค กำมือ นี่ครับ นี่พักพวกที่มากันนะครับเป็นไงมั่งสะดุดตา .com ได้ยินแต่เสียงวิววิว เป็นไง
เสียว โอ้โหตื่นเต้น
เฮ็ดเตียรอย นี่ครับ จุด สิ้นสุดนะฮะ แล้วเดี๋ยวขาขึ้นเนี่ยเราก็ขึ้นไปตามนู้นนะฮะ
ขึ้นอีกเหรอ
ขาขึ้นก็ไม่ต้องเดินไงขึ้นทางนู้น
เขาลากเรา